ถ้าพูดหลักตามธรรมะเนาะไม่ว่าจะเป็นใครที่นับถือท้าวเวสสุวรรณโนนะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วแต่หรือเป็นภูตผีปีศาจอะไรก็แล้วแต่นะตามหลักธรรมะเนาะทุกคน คุณรู้ไหมว่าทุกคนมีปัญหานะเพื่อนๆในประเทศไทยเราเนี่ยนะหรือประเทศไหนก็แล้วแต่อยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะนะ ทุกคนมีปัญหาหมดแหละนะปัญหาแต่ละครอบครัวนะคะกูขอกอดอกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ปัญหาแต่ละ มันแน่นอกค่ะ <laughs> แต่ละคนเจอปัญหาไม่เหมือนกันเนาะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย พูดจากันดีๆมากกว่านะคะเวลาเกิดปัญหาอะไรเนาะเพราะเราเป็นคนหนึ่งที่แบบเคยพูดจาไม่ดีมาก่อนเนาะทุกคนเราก็เลยเคยมานั่งย้อนหลังนะว่า การที่เราพูดจาไม่ดีก็ไม่เห็นจะดีตรงไหนเลยอะไรประมาณเนี้ยมันก็ทำให้เราไม่มีความสุขทำให้คนอื่นไม่มีความสุขเนาะ ยิ่งเราดูถูกกัน ยิ่งเรา ใส่ร้ายกันนินทาว่าร้ายกันก็ไม่ทำให้สังคมอ่ะนะของเราอ่ะ ดูดีขึ้นหรอกนะคะทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะมาพูด ถึงเรื่องการบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณโนนะ ด้วยความที่เราขอพรท่านบ่อยๆครูก็ศึกษาเหมือนกันนะ ครูก็ศึกษาเหมือนครูเนี่ยเป็นลูกศิษย์ขององค์พ่อพิฆเนศครูเป็นคนหนึ่งที่มีอะไรครูก็จะ ปรึกษาองค์พ่อพิฆเนศนะคะตลอดเลยแล้วครูจะว่าโอมศรีคเนสายะมหาวันนี้ครูก็จะขอพรท่านเนาะ ก็ขอบารมีบุญกุศลที่ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนาะนะหรือการสร้างตัวตนในช่อง YouTube นี้ก็แล้วกันเนาะ ทุกคนก็พอรู้จักหนูมากพอแล้วเนาะ ก็ขอเจอแต่คนที่รักกันเนาะถ้าจะเกลียดหนูก็ให้เกียรติที่หนูเป็นหนูนี่แหละจะรักก็รักที่หนูเป็นหนูเนาะวันนี้ครูนิดเนี่ยก็ปล่อยเช่าท่านท้าวเวสสุวรรณโน ก็คือแบบ ใครที่แบบ อยากจะบูชาเหรียญท่านท้าวเวสสุวรรณโนรุ่นปลดหนี้อยากปลดหนี้ปลดสินไปด้วยกันก็ติดตามกูจะแบ่งปันแต่เรื่องราวดีๆนะคะแล้วก็จะพาทุกคนรวยไปด้วยกันค่ะนะ ก็ขอบารมีของนี่ค่ะท่านท้าวเวสไอองค์พ่อพระพิฆเนศ ปะพรประกาศสิทธิ์ ให้ลูกเนี่ยมีรายได้หลักล้านต่อเดือนนะแล้วที่สำคัญลูกขอพรแค่นี้พ่อหนูขอ ปล่อยเช่า ท่านท้าวเวสสุวรรณโนแค่60ให้60ท่าน ที่เห็นคลิปนี้ในช่อง YouTube เท่านั้นนะไม่ใช่ทุกคนที่จะได้บูชาหรือช่อง TikTok ก็แล้วแต่นะ ใครที่สนใจบูชาก็ CF มาได้เลยนะ ครูให้เคล็ดลับในการดึงดูดเงินไปหรือยังวะในการอธิษฐานจิต ให้เราขอบคุณค่ะ ขอบคุณเงินที่มีอยู่ตรงหน้านะลูกนะ เดี๋ยวจะจบคลิปนี้เราจะพูดในการบูชา ให้ฟัง บูชาขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณโนแล้วดียังไงนะเดี๋ยวเราจะ